สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อืมเจอรี่สวัสดีจ้า
โหเป็นอะไรครับพี่ตาแดงเลยครับ
ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนไงพี่ก็ปรับตัวเองไม่ถูกโดยเฉพาะดวงตาเนี่ยนะมันก็แบบอยู่ๆมันก็เกิดอาการเคืองอาการแสบตา
ผมว่าอาการอย่างนี้ครับจะต้องปรึกษาคุณหมอครับไหนๆคุณหมอก็อยู่ในสายออนไลน์กับเราพอดีนะครับ
อืมค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำผึ้งครับสวัสดีครับเจลี่ครับ
คุณหมอค่ะรบกวนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับบ้านเรานะครับมีทั้งแสงแดดแรงนะครับ แล้วก็มีฝนด้วยนะครับ จริงๆก็พาให้เราไม่สบายได้ง่ายเลยนะครับ แต่อาการของคุณน้ำผึ้งนะครับที่ที่มีอาการแสบตานะครับเคืองตานะครับ ช่วงนี้หมอคิดว่าน่าจะเกิดจากแสงแดดแรงนะครับ แสงแดดก็จะมีรังสีอุลตราไวโอเลตค่อนข้างจัดนะครับ รวมทั้งช่วงนี้ก็จะมีพวกมลภาวะพวกฝุ่นควันด้วยนะครับ หรือถ้าบางคนเนี่ยเอามือที่ไม่สะอาดไปจับสัมผัสดวงตาก็อาจจะโอกาสทำให้ติดเชื้อได้นะครับ การดูแลนะครับหมออยากแนะนำอยู่ในที่ร่มนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดด หรือถ้าจำเป็นต้องออกกลางแจ้งจริงๆหมอก็อยากแนะนำพวกแว่นกันแดดที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ขนาดที่เหมาะสมนะครับ ให้ปกป้องดวงตาได้ด้วยนะครับ ส่วนการดูแลอื่นก็อยากแนะนำนะครับ เรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอร่วมด้วยนะครับ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็การดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ก็ทำให้สุขภาพดวงตาเราดีขึ้นได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
คุณหมอครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับคุณพึ่งครับสวัสดี
ค่ะ
พี่น้ำผึ้งครับฟังแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นไหมครับ
ครับ
รู้สึกสบายใจขึ้นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเกิดว่าอาการของพี่เนี่ยมันไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องรบกวนเจอรี่เนี่ยพาไปหาหมอเลยเรียกว่าพาไปพบจักษุแพทย์
โอ้โห
สนับสนุนโดยห้างแว่น Top Charoen